ผู้ชายคนนี้ต้องถือว่าเป็นอันดับต้นๆของเมืองไทยและในแวดวง DeFi นะครับเขาเรียกตัวเองว่า DeFi Farmer ครับทำงานห้าปีแล้วออกมาไม่ทำอะไรเลย
เอาไม่ใช่ ยังไม่ทำอะไรเลยปีหนึ่งพอมันเห็นตัวเลขของรายได้ที่มันเข้ามาความคิดกลับไปทำงานประจำไม่มีเลย
หนึ่งปี สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งกับผมพอลและนี่คือไม่ใช่ Money Matters นะย้ำว่าไม่ใช่ Money Matters นะครับ ทั้งนะการแต่งตัวแสงสีนะครับ ฉากเชิงดูลงทุนกว่าเดิมเยอะเลยใช่ไหมครับ <laughs> ไม่ใช่เราเล่นเดิมก็ลงทุนนะครับ และอันนี้คืออะไรล่ะ แต่อันดับแรกเลยบอกได้เลยว่าคุณจะได้ทั้งความรู้แล้วก็สาระแล้วก็ทั้งความบันเทิงนะครับ จากแขกรับเชิญพิเศษของเรา เพราะว่านี่คือรายการ The Exclusive Talk ครับ ที่จะพาคุณไปพบกับเรียกว่าคนที่เป็นที่สุดของทุกวงการ จะพาคุณไปถอดรหัสความคิดของคนสำเร็จในทุกสาขาอาชีพครับ และ อี พี แรกของ The Exclusive Talk เนี่ยเราก็ได้รับเกียรติมากๆนะครับจากผู้ชายคนหนึ่งครับที่เป็นคุณพ่อ เป็นคุณพ่อจริงๆนะฮะคือแต่งงานมีลูกนะเป็นคุณพ่อนะครับ <laughs> กับคุณพ่อในแวดวง DeFi ซึ่งเป็นการเงินที่ร้อนแรงมากในตอนนี้นะครับผู้ชายคนนี้ต้องถือว่าเป็นอันดับต้นๆของเมืองไทยและในแวดวง DeFi นะครับเขาเรียกตัวเองว่า DeFi Farmer ครับ DeFi Farmer มันคืออะไรทำงานได้ยังไง และผู้ชายคนนี้นะลืมบอกไปว่าเขาเริ่มต้นจากเป็นพนักงานประจำธรรมดาเงินเดือนหลักหมื่นธรรมดาเนี่ยนะครับแล้วออกจากงานมาฝ่าฟันแวดวงในคริปโตเคอเรนซีนะครับล้มลุกคลุกคลานมากมาย จนมีความมั่งคั่ง แล้วก็มีอิสรภาพทางการเงินในวันนี้ได้นะครับจากอาชีพนี้แหละก็คือการเป็น DeFi Farmer ตกลงมันคืออาชีพอะไร มันทำอะไร และถ้าคุณอยากจะเป็น DeFi Farmer บ้างต้องทำยังไง ต้องมาฟังผู้ชายคนนี้ครับ พร้อมแล้วไปพบกับคุณคิม Defi Daddy ครับ สวัสดีครับคิม
สวัสดีครับพี่ปอครับ
โอ้อันดับแรกต้องขอบคุณมากเลยที่ให้เกียรติ The Exclusive Talk นะครับ คิมคือแขกคนแรกของรายการนี้เลยนะ ได้ข่าวว่าตอนนี้อยู่หัวหินใช่ไหมครับ
ใช่ครับมากักตัวอยู่ในพื้นที่ที่เสี่ยงน้อยหน่อยครับประมาณ
อืม ครับผม แต่ได้ข่าวว่าคิมเล่าให้พี่ฟังว่าที่บ้านมีติดโควิดด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็คุณพ่อคุณแม่นะครับเพิ่งเป็นโควิดมาล่าสุดก็หายไปแล้ว
ครับ ครับอืม
จากการเป็นโควิดแต่ว่าพี่ชายพี่สะใภ้อะไรเงี้ยแล้วก็หลานๆเนี่ยก็มาติดครับก็เหมือนกับเป็นเป็นระลอกสองแล้วกันเป็นเวฟสองของครอบครัวผมนะฮะตอนนี้เองกับภรรยาแล้วก็ลูกเนี่ยยังอยู่รอดปลอดภัยดีอยู่นะครับก็ล่าสุดก็เพิ่งไปตรวจมาก็ไม่ไม่เจอเชื้อ
โอ้ อืม ก็ขอให้ที่บ้านหายเร็วๆแล้วกันนะครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับผมไหนๆก็เนื่องจากประสบการณ์ตรงนะที่บ้านติดกันหลายท่านเลยนะแกฝากถึงประชาชนคนไทยหน่อยไหมครับ เรื่องโควิด สิบเก้า เนี่ยครับ
ผมเชื่อว่าทุกคนคือน่าจะตระหนักแหละคงไม่ไม่มีใครแบบทำตัวสเปซสปาจนแบบไปติดได้ง่ายๆอยู่แล้วเพียงแต่ว่าไอ้เจ้าโรคนี้ตอนนี้มันมันติดต่อกันง่ายมากแค่ออกจากนอกบ้านแค่วันเดียวก็มีโอกาสเขาก็ติดมาแล้วนะยังไงก็ออกข้างนอกก็ใส่แมสกันเยอะๆนะสองชั้นก็ดีนะครับจะได้ยิ่งปลอดภัยมากขึ้น
อืม อืม อืมอืม อืม ที่บ้านได้ฉีดวัคซีนกันยังครับ
พี่ชายฉีดนะส่วนพ่อแม่เนี่ยตอนนี้ก็ยังรอการจัดสรรอยู่นะฮะแม้แต่ตัวผมเองเนี่ยก็ยังรอการจัดสรรจากภาครัฐอยู่
ครับ อยากจะฝากอะไรถึงผู้ใหญ่หน่อยไหมครับ
ช่วยจัดสรรมาให้เร็วหน่อยแล้วกันนะครับถ้าเป็นไปได้ก็อยากได้วัคซีนนะเอ่ออะไรนะ
เออ ครับ
เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ใช่ไหมฮะอยากได้
อ๋อครับผม
ก็เอาเข้ามาหน่อยเถอะนะผมว่าคนไทยทั้งประเทศรออยู่นะครับตัวนี้
ครับ ครับ ไม่เป็นไรเราเข้าเรื่องของเรากันดีกว่าครับ ก่อนที่จะเป็นรายการแรกและเป็นรายการสุดท้าย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ยังไปต่อครับ
<laughs> โอเค ถามคิมนิดนึงครับว่าตอนนี้น้องคิมทำอะไรอยู่บ้าง
จริงๆผมมีตำแหน่งเป็นผู้บริหารละกันนะครับของเป็นตำแหน่ง
ครับ
ซี ไอ โอ นะครับ Chief of Investment Officer นะครับของบริษัท Merkle Capital นะครับซึ่งเป็นบริษัทเรียกว่าเป็นผู้จัดการเงินทุนสินทรัพย์ดิจิทัลละกันที่
อืม ครับ
อยู่ระหว่างขอ license กับกลตอยู่ตอนนี้นะครับก็จะเป็นบริษัทที่แบบช่วยอำนวยความสะดวกให้กับนักลงทุนที่สนใจทางด้านคริปโตเคอเรนซีเนี่ยสามารถเข้ามาลงทุนได้ง่ายยิ่งขึ้นตอนนี้ก็คือทำเพจ Kim Defi Daddy ด้วยนะครับแล้วก็มีเลี้ยงลูกสาวนะครับชื่อว่าน้องมายนะครับตอนนี้ก็น่าจะเป็นชีวิตที่ค่อนข้างลงตัวสำหรับผมแล้ว
อืม โอเค แล้วก็ยังเป็นเขาเรียกอะไร DeFi Farmer ด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
โอเคซึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาขยายความกันนะครับว่าเป็นอะไรนะ โอเค ก่อนที่จะมาเรียกว่าประสบความสำเร็จมากขนาดนี้ในวันนี้นะ พอร์ตใหญ่มากนะคนนี้แต่เท่าที่ทราบมานะครับ แต่ว่าบอกไม่ได้ว่าเท่าไหร่นะครับ โอเค ย้อนก่อน ย้อนกลับไปวัยเด็กนิดหนึ่งแล้วกัน คิมเกิดมาในครอบครัวแบบไหนครับ
ผมเกิดมาในครอบครัวคนจีนนะครับฐานะปานกลางพ่อแม่ผมเนี่ยก็ทำอาชีพขายของชำนะโชห่วยคือตอนเด็กเนี่ยท่านก็จะสอนแกบังคับแหละให้ผมเนี่ยเป็นคนที่ประหยัดเวลาไปโรงเรียนผมจำได้เลยตอนป
ครับ อืม
หนึ่งเนี่ยท่านก็จะให้เงินไปโรงเรียนแบบแค่วันละห้าบาทซึ่งเงินมันก็ไม่หรอกนะฮะซื้อน้ำก็หมดแล้วนะครับ
อืม อืมอืม อืม
นะแล้วก็คิดนะตอนเด็กๆนะครับว่าเออทำไงถึงจะให้มีเงินเพิ่มได้ก็เริ่มมีหัวแต่เด็กแล้วเราก็ดูเพื่อนที่โรงเรียนนะครับเพื่อนคนไหนรวยหน่อยนะเราก็มีการไปตีสนิทแล้วก็ไปขโมยของเขาไม่ใช่นะอันนี้
อืม อืม <laughs>
ก็มีไปตีสนิทนะฮะแล้วก็เหมือนกับช่วยอาสานะครับซื้อน้ำอัดลมตอนกลางวันอะไรให้เพื่อนอะไรเงี้ยนะฮะเพื่อนเขาก็ใจดีแหละเนาะก็มีการให้ค่าจ้างรอบละสองบาทสามบาทอะไรนะก็ถือว่า
อืม อืม จริงดิ
<laughs> เป็นวิธีการแสวงหาเงินทุนนะของเราตอนเด็กๆละกันนะครับก็โตมาแบบนั้นแล้วก็จนเรียนม
เออ เออเออ อืม อืม
หกนะครับที่โรงเรียนราชวินิตมัธยมตรงแถวสนามม้านางเลิ้งแล้วก็มีโอกาสไปศึกษาต่อนะครับที่คณะวิศวกรรมศาสตร์ครับสาขาวิชาการพัฒนาซอฟต์แวร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
อืม ครับ ตอนเด็กๆเป็นเด็กเรียนเก่งไหม แต่เข้าจุฬาได้น่าจะเด็กเก่งเนาะใช่ไหม
ก็กลางแล้วกันครับจริงๆเกรดเฉลี่ยตอนผมจบมัธยมมานี่ก็แค่แบบสามแบบนิดๆครับไม่ได้แบบใกล้เลขสี่เลยเพียงแต่ว่าเราก็มีเรียกว่ามีลูกขยันชอบที่จะเอาชนะนะครับจำได้ว่าตอนก่อนจะเข้ามหาลัยเนี่ยพ่อแม่ก็เหมือนกับเชียร์ให้เราแบบเข้าไอ้ตัวที่อะไรที่มันดังๆเช่นจุฬาหรือว่ามหิดลหรืออะไรพวกนี้เราก็อยากทำให้ท่านพอใจแหละก็เลยขยันอ่านหน่อยก็จนสอบติด
อืม อืม ครับ อืม ตอนเรียนมหาลัยเป็นยังไงครับ
ก็กลางๆเหมือนกันครับ <laughs> จบจบมาเกรดนี่ก็สามนิดๆเหมือนกันนะครับยังไม่ได้เข้าใกล้เลขสี่เลยด้วยซ้ำคงเส้นคงวาครับผมเนี่ยเรียกได้ว่าการเรียนเนี่ยไม่ได้แบบเก่งโดดเด่นอะไรมาก
อืม อ่า อ่า ตอนเรียนมหาลัยคิดหรือยังว่าตอนนั้นแบบจบไปจะไปทำอะไรครับตอนนั้น
ก็เนื่องจากสาขาที่เรียนมาเนี่ยผมเรียนมาทางด้านเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์เนาะจบมาเนี่ยก็คิดไว้ในหัวแล้วก็คงจะไปเป็นพวกโปรแกรมเมอร์นะครับหรือว่านักพัฒนาซอฟต์แวร์อะไรต่างๆนะตั้งตั้งแต่ตอนก่อนจะเรียนจบแล้วแต่ว่าถ้าถาม
ครับ อืม
inner ของตัวเองอ่ะตั้งแต่ตอนเรียนเลยนะจริงๆเราเองก็ไม่ได้มีใจ รักทางด้านการเขียนโปรแกรมมากอะไรขนาดนั้นเนาะพูดง่ายๆคือเรียนเหมือนเรียนตามแฟชั่นเพราะเรารู้สึกว่าสาขานี้จบมาน่าน่าจะรวยน่าจะหาเงินได้ง่ายครับแต่ว่าพอเรียนไปก็อย่างที่เห็นนะเกรดเฉลี่ยอะไรเนี่ยก็ไม่ได้โดดเด่นอะไรมากครับเพราะส่วนหนึ่งเราไม่ได้มีใจรักอะไรมากขนาดก็อยากจะสำเร็จแหละนะไหนๆก็เรียนมาแล้วครับก็เลยเรียนจนจบให้ท่านภูมิใจให้พ่อแม่ภูมิใจ
อืม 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 แล้วพอจบปุ๊บงานแรกที่ทำคืออะไรครับ
ก็พอเรียนจบมาปุ๊บเนี่ยผมก็ไปทำงานตำแหน่งเป็นโปรแกรมเมอร์นะครับที่บริษัท ซี พี นะครับประมาณห้าปีได้พอทำไปประมาณห้าปีตอนนั้นก็มีการลาออกแล้วกันนะครับมาสำรวจตัวเองประมาณปีหนึ่งเลยนะครับหลังจากทำงานไปได้ห้าปีแล้วก็อยู่เฉยๆคิดทบทวนครับกับตัวเอง
อืม ฮะ
<laughs> นะครับตอนนั้น
ทำงานห้าปีแล้วออกมาไม่ทำอะไรเลยหนึ่งปี
ลาออกไปเฉย ยังไม่ทำอะไรเลยปีหนึ่งนะฮะจำได้ช่วงนั้นคือทบทวนกับตัวเองว่าจะทำงานประจำต่อดีไหมนะครับหรือว่าจะทำธุรกิจของตัวเองเพราะว่าตอนนั้นน่ะระหว่างช่วงที่เราทำงานประจำมาเรามีแนวคิดอยู่ตลอดเวลาว่าเราอยากจะมีอิสรภาพทางการเงิน
อืม อืมอืม
ที่มันดีขึ้นเขาบอกว่าอย่างนี้คือถ้าถ้าอยากเห็นตัวเองในอนาคตเนี่ยง่ายสุดเลยคือให้ให้ดูหัวหน้างานของเราซึ่งผมก็ดูนะก็รู้สึกว่าเออแกก็ยังแบบยังเหนื่อยอยู่เลยอายุสี่สิบกว่าจะห้าสิบแล้วก็ยังแบบนั่งทำงานหลังขดหลังแข็งน่าเครียดอยู่เลยนะครับ
อืม อืม อืม
ซึ่งอนาคตอ่ะไม่อยากจะเป็นแบบนั้นก็เลยรู้สึกว่างานประจำมันอาจจะไม่ใช่ทางสำหรับเราเท่าไหร่พอลาออกจากทำไปได้ห้าปีช่วงปีนั้นผมก็แบบพยายามค้นหาแนวทางการลงทุนแบบอื่นๆนะเช่นอาจจะแบบเปิดธุรกิจส่วนตัวนะครับทำร้านกาแฟทำร้านอาหารอะไรเงี้ยผมก็ไปนั่ง
อืม อืม อืม
search นะว่าหาข้อมูลก็เลยมีไปเสนอไอเดียให้กับพ่อแม่นะก็ก็คือไปขอตังค์ท่านแหละนะครับมาทำพวก
อืม อืม อืม
ร้านอาหารธุรกิจส่วนตัวอะไรพวกนี้นะครับเพราะว่าเราไม่มีทุนนะแต่ว่าพ่อแม่ก็คงกลัวว่าเราจะเอาเงินของท่านไปผ่านเล่นมั้งนะท่านก็เลยไม่ให้
ครับ อืม อืม
นะครับหลังนะสุดท้ายเนี่ยก็จนแล้วจนรอดก็เลยกลับไปทำงานประจำเหมือนเดิมนะครับอีกสองปีกว่านะครับก็วนเวียนนะครับเป็นโปรแกรมเมอร์เป็นนักพัฒนาซอฟต์แวร์อะไรเงี้ยอยู่ประมาณสองปีนะจนตัดสินใจลาออกมาลุยวงการคริปโตเต็มตัว
อืม อืม ครับ ขอกลับไปตอนทำงานประจำนิดนึงตอนนั้นเงินเดือนประมาณเท่าไหร่ครับถามได้ไหม
สตาร์ทเริ่มต้นเนี่ย สองหมื่น บาทจน
ก็ก็ไม่น้อยก็ไม่น้อย
ตอนที่ ลาออกปีสุดท้ายเนี่ยผมลาออกที่เงินเดือนประมาณ สี่หมื่น
ครับผม
ครับใช้เวลาประมาณแปดปีอัพเงินเดือนตัวเองสองเท่า
แล้ว อืม
แปดปี
อืมแล้วเก็บเงินได้เท่าไหร่ครับตอนลาออก
เงินเก็บอะแทบไม่มีเลยครับพี่ปอพูดตรงๆนะครับเพราะว่าค่าใช้จ่ายเราก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันในแต่ละเดือนเราก็มีการเอาไปลงทุนนะในพวกหุ้นกองทุน
แล้ว ครับ อืม
แอล ที เอฟ ต่างๆแล้วก็ไปลงไปซื้อเอาไว้นะครับผมเชื่อว่าเหมือนกับคนอื่นๆอีกหลายๆคนแหละที่พยายามจะหาช่องทางการลงทุนในรูปแบบอื่นๆนะเพื่อต่อยอดเงินของตัวเองให้มันเพิ่มขึ้นนะเราเองก็เหมือนกับพนักงานเงินเดือนหลายๆคนแหละก็ทำแบบนั้นไปครับดังนั้นเนี่ยเงินเก็บที่เป็นเงินแบบจริงๆที่เป็นแบบฟันโฟที่เราจะเอาไปใช้แบบใช้สอยในชีวิตประจำวันมันก็ไม่ได้เยอะอะไรมาก
ครับ ครับอืม ครับ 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 อืม อืม ตอนนั้นทำไมถึงมั่นใจถึงกล้าลาออกเพราะจริงๆตอนนั้นโอเคเงินเดือนเราก็กลางๆไว้ไม่ได้ถึงขั้นกับสูงมากเงินเก็บก็บอกว่าไม่มีอีกต่างหากทำไมถึงกล้าลาออกมาเป็นนักลงทุนเต็มตัวครับ
ครับ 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 ช่วงปีสุดท้ายก่อนผมจะลาออกเนี่ยตอนนั้นนะมีเพื่อนที่ทำงานคนหนึ่งแหละเขามาชวนเราเนี่ยไปขุดบิตคอยน์
อ๋
นะฟัง ฟังครั้งแรกๆก็ยังงงๆอยู่เอ๊ะอะไรมันคือขุดบิตคอยน์วะ
อืม อืม
มันต้องไปซื้อจอบซื้อเสียมอะไรไปขุดดินหรือเปล่านะถึงจะได้มานะครับ
อืม ตอนนั้นปีเท่าไหร่ครับ
น่าจะสองห้าหกศูนย์
สองศูนย์หนึ่งเจ็ดประมาณนั้นไหม
อ่าใช่ใช่ประมาณนั้นประมาณปีคศ
ประมาณ ช่วงที่ตอนนั้นแบบบิตคอยน์กำลังบูมครั้งแรกในเมืองไทยอย่างเงี้ยใช่ไหมครับอืม
ใช่ใช่เพื่อนก็มาช่วงนั้นแหละครับมาชวนเราเข้าวงการเราก็รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่น่าสนใจเหมือนกับเป็นสกุลเงินใหม่ของโลกที่ไม่เคยมีอะไรแบบนี้มาก่อนนะครับแล้วเรามองว่าสิ่งสิ่งนี้มันน่าจะเป็นโอกาสแหละถ้าเกิดเราได้เข้าไปศึกษาน่าน่าจะมีช่องทางอะไรบางอย่างที่เราทำเงินจากมันได้นะครับก็เลย
อืม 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 อืม
เริ่มสนใจแล้วก็ศึกษาเรื่องบิตคอยน์ตั้งแต่ตอนนั้น
แต่ว่าก่อนจะมาเริ่มขุดบิตคอยน์เนี่ยเมื่อก่อนลงทุนในอย่างอื่นบ้างไหมครับ
ก็มีลงทุนพวกหุ้นทองคำอะไรพวกนี้ผมก็มีซื้อเอาไว้เหมือนกันนะครับ
ครับผมอ๋อ
จะหนักไปทางหุ้นมากกว่า
ครับผม
แล้วก็ส่วนใหญ่ก็ติดดอยด้วย <laughs> นะครับไม่ค่อย
อืม
ไม่ค่อยประสบความสำเร็จในตลาดนั้นเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็พูดตรงๆ
อืม ครับผมเริ่มขุดบิตคอยน์ตอนนั้นเริ่มยังไงครับเคยได้ยินแต่คำว่าขุดบิตคอยน์จริงๆอ่ะแต่ไม่รู้ว่าจริงๆมันทำกันยังไงเนี่ยเจอตัวจริงแล้วจะช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
จริงๆก็อาศัยข้อมูลความรู้ในอินเทอร์เน็ตเนาะจริงๆใน Google อะไรพวกนี้มันก็มีให้เรา
อืม
search ได้หมดนะวิธีการที่จะไปขุดบิตคอยน์ต้องเริ่มต้นยังไงนะครับเราส่วนหนึ่งแล้วก็หาเพื่อนด้วยที่เขาชวนเราเขาก็พอจะมีความรู้เรื่องพวกนี้นะเขาก็ชวนเราเนี่ยไปซื้ออุปกรณ์เครื่องขุดบิตคอยน์มันเป็น
อืม อืม
mining rig ตัวหนึ่งแล้วกันนะครับมามาตั้งที่บ้านซึ่งลักษณะของเครื่องขุดพวกนี้มันจะเป็นโครงเหล็กใหญ่ๆเลยมันจะมีชิ้นส่วนคอมพิวเตอร์ฮาร์ดแวร์นะพวก
อืม อืม
ซี พี ยู การ์ดจออะไรเนี่ยอยู่ข้างในนั้นนะครับซึ่งอุปกรณ์ตัวนี้เนี่ยหน้าที่ของมันเนี่ยคือเราจะต้องเปิดทิ้งไว้ตลอดเวลาเพื่อให้มันช่วยดูแลรักษาระบบของเครือข่ายของตัวคริปโตเคอเรนซีนะครับพวกบิตคอยน์หรือว่าสกุลเงินอื่นๆนะฮะเพื่อให้มันมีความปลอดภัยหลักการทำงานคร่าวๆนะครับซึ่งตอนแรกเนี่ยผมก็ซื้อแล้วก็มาตั้งไว้ในห้องนอนเลยนะครับเพราะว่าเราเราเองก็ก็ห่วงเนาะ
ครับ ครับ อืม ครับ อืม
<laughs> แล้วก็มันเป็นเครื่องที่ค่อนข้างทำงานแบบตลอดเวลาแล้วมันมีความร้อนพอมีความร้อนสูงเนี่ยการตั้งไว้ในห้องนอนซึ่งเราเปิดแอร์ตลอดช่วยทำให้
<chuckles> อ๋อ อ๋อ
เครื่องเย็นได้ปัญหามันก็ตามมาครับคือเครื่องเนี่ยมันมีเสียงดังมาก นะฮะดังจนกระทั่งภรรยาเนี่ยไม่ให้ตั้งไว้ในห้องนอนอีกแล้ว
อืม <chuckles>
<laughs> นะครับเพราะว่ามันรบกวนนะมันรบกวนการนอนเลยช่วงเดือนแรกๆเนี่ยทำได้ว่ารายได้เนี่ยค่อนข้างดีมากนะจากการเปิดตรงนี้นะครับก็คือประมาณวันละพันกว่าบาท
<laughs> อืม โอเค โอ้ก็ไม่เลวนะเดือนละสามหมื่น
ใช่ก็ตกประมาณเดือนละสามหมื่นได้นะซึ่งเราได้ได้เงินมาสไตล์ผมเนี่ยก็ไม่ได้ได้มาแล้วเอาไปใช้นะผมก็เอาไปลงทุนต่อยอดนะก็มีการไปศึกษาถึงพวกเหรียญคริปโตสกุลเงินอื่นๆที่มันไม่ใช่บิตคอยน์นะอย่างเช่นพวก
อืม ครับ อา ครับ ครับ
Ethereum Litecoin เอ็กซ์ อาร์ พี บลาบลาซึ่งมันเป็นเหรียญ
ครับผม
เหรียญในโลกของสกุลเงินดิจิตอลเนาะเราก็เอาเงินส่วนนี้นะครับไปซื้อเหรียญเหล่านั้นนะครับเพื่อมาต่อยอดการลงทุนนะครับ
อืม อืม
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมก็ค่อนข้างเชื่อมั่นกับเทคโนโลยีตัวนี้ค่อนข้างมากแหละนะครับแล้วก็พอใจรายได้กับจากการขุดด้วยนะประกอบกับตลาดคริปโตในช่วงนั้นพี่พอมัน
ต้นทุนก็ได้ค่ะว่าแบบ เงินวันละพันเราก็ต้นทุนที่ต้องจ่าย
ครับ
เขียวมาก
อ๋อ
มันเขียวสดใสเลยดูดีเลย
เอามันเป็นขาขึ้นใช่ไหมมันเป็น bull market ใช่ไหมครับ
เออมันขาขึ้นน่ะนะแล้วใจมันฮึกเหิมอ่ะนะก็เลยตัดสินใจลาออก
อืม อืม
นะครับ
อืม <chuckles>
ตัดสินใจลาออกเลย เพราะรู้สึกว่าเอ้ยเฮ้ยเราพบเราพบทางที่ใช่ได้เดือนละ สามหมื่น นะแถมมันอาจจะมีแบบช่องทางที่เราไปลงทุนต่อยอดได้อีกนะก็เลยก็เลยลาออกนะครับมีการตัดสินใจหนึ่งที่ผมได้ทำลงไปก็คือขายหุ้นทิ้งหมดทั้งพอร์ตเลย
อืม จำจำนวนเท่าไหร่บอกได้ไหมตอนนั้น
ติดดอยครับขายขาดทุนนะฮะได้มาแสนกว่าบาท
อืมมั่นใจขนาดนั้นเลยนะขนาดขาดทุนขายขาดทุนก็ขายด้วยนะแปลว่ามั่นใจมากเนาะ
ได้มาแสนกว่าบาท มั่นใจมากนะแบบจัดเต็มอีกนะฮะซึ่งก็ไม่ใช่วิธีการที่ดีสักเท่าไหร่เพราะว่า
อืม
หลังจากนั้นเนี่ยผมก็เจอเหตุการณ์รับน้องนะของตลาดคริปโตเลยจำไม่ผิดเป็นช่วงประมาณต้นปีสองห้าหกหนึ่งตอนนั้นนะมีข่าวประเทศจีนเนี่ยประกาศแบนเว็บซื้อขายพวกสกุลดิจิตอลทั้งประเทศเลยไม่ให้มีการเปิดทำการนะครับมันก็เลยทำให้ตลาดเนี่ย
อืม อ๋อ อืม อืม
ร่วงหนักเลยครับพี่ปอตกลงมาประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เงินในพอร์ตของผมเนี่ยมูลค่ารวมเนี่ยก็หายไปราวๆนั้นแหละครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคือหายไปเยอะเลยนะเกือบหมดเลยนะยังจำคำพูดนะครับของของพ่อแม่ได้อยู่เลยนะฮะที่ถามเราในตอนนั้นได้ว่าเออแบบยังไหวไหมเพราะแกก็เจอข่าวเนาะว่าก็แกก็เป็นห่วงเราแต่มีคำพูดหนึ่งที่ผมฟังแล้วผมรู้สึกจุกมากคือแกถามว่าจะกลับไปทำงานประจำแบบเดิมไหมมันมั่นคงกว่านะเราฟังแล้วเราก็จุกคือเรารู้สึกว่าเหมือนกับท่านคงเป็นห่วงเรามากแต่ว่าส่วนหนึ่งเราก็รู้สึกเหมือนกับมันคือเรากำลังจะพ่ายแพ้หรอนะศักดิ์ศรีมันค้ำคอนะพี่พอนะยอมไม่ได้อยู่แล้วนะดังนั้นเนี่ยพอเจอคำนี้ไปก็เลยกัดฟันสู้ต่อ
อืม ครับ อืม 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 แล้วสู้ต่อยังไง ตอนนั้นพี่จำได้เพราะว่าพี่ก็ผ่านช่วงตลาดตอนนั้นมาเหมือนกันนะสองพันสิบแปดที่มัน crash ลงมาใช่ไหมครับ พี่จำได้ว่ามันไม่ได้อยู่ๆฟื้นทันทีเลยนะ มันแบบไปเขาเรียกไป sideway ประมาณสักสามปีได้มั้งคือแบบ
ใช่ครับ
ไม่ไปไหนเลยอยู่อย่างเงี้ยสองสามปี แล้วคำถามคือแล้วตอนนั้นคิมสู้ยังไงอะครับ
คือตอนนั้นเนี่ยผมก็พยายามมองหาโอกาสในเรื่องของการลงทุนในช่องทางอื่นๆแต่ว่ายังยังอยู่ใน scope ของโลกคริปโตเคอเรนซีอยู่เนาะซึ่งการขุดเนี่ยเราก็ได้ลองไปแล้วนะครับหรือว่าการเทรดเนี่ยเราก็ได้ลองไปแล้วเจอกับปัญหาภาวะขาดทุนนะ อย่างเรื่องของการขุดเนี่ยก็คือมันมีคนแย่งกันซื้อเครื่องขุดมาขุดกันมากขึ้นทำให้ส่วนแบ่งรายได้ของเราก็ลดลงนะครับหรือแม้ในฝั่งของของคริปโตเองเนี่ยเราไปเทรดเนี่ยในช่วงที่เอ่อมันเจอข่าวร้ายหนักๆเนี่ยราคามันก็ร่วงก็ทำให้เราเทรดแล้วก็เรียกว่าขาดทุนแล้วกันก็เลยหาช่องทางอื่นๆที่มันจะสามารถลงทุนได้ก็ไป
อืม อ๋อ อืม
search ในอินเทอร์เน็ตหาข้อมูลหาความรู้ต่างๆแหละแต่ว่ามันไม่พอซึ่งไอช่องทางในการลงทุนต่างๆเนี่ยบางทีเนี่ยมันมาได้หลายรูปแบบเนาะอาจจะมาจากคนใกล้ตัวอาจจะมาจากเพื่อนฝูงหรือมาจากนักลงทุนคนอื่นๆที่เขามีประสบการณ์ที่แตกต่างจากเราผมก็เลยตัดสินใจเนี่ยทำเป็นกลุ่ม community นะทางด้านการลงทุนขึ้นมากลุ่มหนึ่งในแอปแชทที่ชื่อว่า Telegram
อือหือ
นะจะคล้ายๆกับแอป ไลน์นะคล้ายๆกับ
ครับผม
ไลน์ Chat ขึ้นมาก็มีคนเนี่ยจอยเข้ามาประมาณหลายพันคนได้นะครับตอนนั้นเนี่ยใน
อืม
community อันนี้เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มที่นักลงทุนเนี่ยจะมาแชร์ข้อมูลกันว่ามันมีช่องทางการทำเงินรูปแบบไหนบ้างในโลกของคริปโตช่องทางการลงทุนอะไรแบบนี้บางทีมันก็มาจากใน community นี่แหละนะครับมามาแจ้งข่าวสารกันมาบอกกันผมก็เลยทำเป็นกลุ่มลับๆของเพื่อนสนิทที่ไว้วางใจกันได้แล้วกันนะครับประมาณสิบกว่าคนอะไรเงี้ยก็บอกถ้าอย่างนั้นเนี่ยที่จะกดซื้อไม่ได้เลยเนี่ยนะงั้นมาแชร์โควต้ากันแล้วกันช่วยกดซื้อหน่อย
อืม อืม อ๋อ
เห็นไหม
อ่าอ่าอ่า
ช่วยกดซื้อหน่อยอ่ะใครกดซื้อได้ก็เอาโควต้ามาแบ่งกันใครซื้อไม่ได้ก็ก็เอาของจากคนที่ได้
อ่า เหมือนกับว่าไปอยู่บนบนหน้ากระดานเทรดอย่างเงี้ยเหรอแล้วก็ช่วยกันพร้อมๆกันกดเงี้ยเหรอครับ
นะหรือ หน้ากระดานเทรด ได้ช่วยกดนะใน
อ๋อมันขั้นนั้นเลยเหรอ
ใช่ต้องทำขนาดนั้นเลยคือก็เป็นรูปแบบหนึ่งแหละที่พอใน
เออ
วงการคริปโตที่ว่ามันเป็นกิมมิคแหละที่ว่าถ้าเกิดคุณจะหาเงินคุณก็ต้องหาวิธีการชนะตลาดให้ได้
เออ อืม อืมครับ
ไม่ว่าจะด้วยวิธีการไหนก็ตามซึ่งมันก็ไม่ใช่การโกงอะไรนะก็คือเราก็แค่อาศัยพลังความสามัคคีของเพื่อนฝูงเรา
ใช่ใช่ <chuckles>
ช่วยกันกด
เออ <chuckles>
นะครับก็ทำให้วิธีการนี้คือเราอาจจะได้เหรียญน้อยหน่อยนะครับแต่ว่าดีกว่าไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าสุดท้ายมันก็แชร์กันแล้วก็พอมันมันเปิดเพจเนี้ยบางตัวมันแบบมันสิบเท่าร้อยเท่าเนี้ยพี่พอมันก็คุ้มค่าที่จะที่จะแบ่งปันกันอยู่แล้วนะครับผมก็จะวนเวียนนะครับอยู่กับรูปแบบการลงทุนแนวนี้อีกอยู่ประมาณสักสามปีได้นะครับที่เป็นช่วงที่ตลาดมันซบเซาอย่างที่พี่พอน่าจะรู้ข่าวเนาะจนกระทั่งมาถึงช่วงกลางปี
อืม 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 อืมอืมอืม อืม อืม ครับผมครับ
สองพันยี่สิบ นะปีที่แล้วเนี่ยนะตอนนั้นเนี่ยกระแสของ
ครับ
DeFi เนี่ยมันเริ่มบูมขึ้น
ก่อนจะไปเข้า DeFi ขอถามไอ้สามปีเมื่อกี้นิดนึงนะพี่อยากรู้ว่ามันเป็นยังไงแบบสนุกก็อยู่ได้ก็ดีกว่างานประจำนะหรือล้มลุกคลุกคลานหรือยังไงครับยังจำได้ไหม
ครับ ผมว่าสนุกมากคือมันเป็นความรู้สึกที่ว่าเรามีอิสระในการที่จะไขว่คว้าหาโอกาสในการทำเงินเนี่ยที่มากกว่าเมื่อก่อนคือเมื่อก่อนเนี่ยชัดเจนเลยว่าตอนเราทำงานประจำกรอบของการหารายได้มันชัดเจนมากก็คือเดือนชนเดือนสิ้นเดือนได้เงินเดือนมาแล้วจบแค่นั้นนะแล้วไปลุ้นอีกทีว่าปลายปีจะได้โบนัสเท่าไหร่ซึ่งเขาอาจจะไม่ให้ก็ได้
ครับ อืม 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 อืม
แล้วแต่ผลประกอบการ
ครับ
แต่นี่มันไม่ใช่แล้วมันเหมือนกับโชคชะตาในการไขว่คว้าหาโอกาสทางด้านการลงทุนมันอยู่ในมือของเราเราเป็นคนกำหนดชะตาชีวิตของตัวเราเองซึ่งมันอาจจะล้มเหลวก็ได้
ครับ อืม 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 อืม
อาจจะสำเร็จก็ได้แต่อย่างน้อยเราก็ได้เสี่ยงอย่างน้อยเราก็ได้ได้วัดฝีมือของเราว่าเออเราเรามีความสามารถมากเพียงพอแค่ไหนกับการที่จะไขว่คว้าโอกาสตรงนี้
อืม อืม ตอนนั้นรายได้เฉลี่ยต่อเดือนเท่าไหร่บอกได้ไหมครับช่วงสามเดือนเนี่ยที่แบบไปทำแบบเนี้ยต่อยอดเพื่อนๆช่วยกันอะไรเงี้ยดีกว่าทำงานประจำไหมหรือว่าบางเดือนก็แย่กว่า
ดีกว่าครับขอไม่บอกตัวเลขแล้วกันพี่พอเอาเป็นว่าดีดีกว่า
ครับผม โอเค ดีกว่าโอเคไม่เลยไม่เลยไม่คิดจะกลับไปเลยใช่ไหม
ครับ
อ่าโอเคโอเคมีบ้างไหมแบบว่าในช่วงสามปีนั้นแบบจะล้มเลิกแบบอาจจะต้องพิจารณากลับไปทำงานประจำอะไรเงี้ย
พอมันเห็นตัวเลขของรายได้ที่มันเข้ามาความคิดกลับไปทำงานประจำไม่มีเลยเรารู้สึกว่าถ้าเราสามารถที่จะมีรายได้ในระดับนี้แล้วมันมันมากเพียงพอต่อการใช้ชีวิตของเราแล้วเนี่ย
อืม
ก็ไม่มีความจำเป็นต้องกลับไปอีกแล้ว
คือแล้วตอนนั้นเชื่อมั่นเลยว่าสามารถหากินใช้ชีวิตกับวงการคริปโตเคอเรนซีไปได้แบบยาวๆทั้งชีวิตเลยตอนนั้นคิดงี้ไหมหรือว่า
ไม่ได้คิดถึงขนาดทั้งชีวิตนะ
ครับ ครับ คิดว่าชั่วคราวไหม
<laughs> ตอนนั้นนะเอาจริง
ฮะฮะ
เราเห็นตลาดเนี่ยเรารู้แหละว่าตลาดคริปโตเนี่ยมันมี wave ของมันมันมี wave ที่ช่วงที่มันขาขึ้นแล้วก็มีช่วงที่มันเป็นเป็นขาลงในสภาวะตลาดที่มันเป็นช่วงขาลงเนี่ยผมคิดแค่ว่าจะทำยังไงให้ให้เราอยู่รอดในสภาวะนี้ได้ไม่ว่าจะทางไหนก็ตามซึ่งหลายๆคนก็ยอมแพ้ไปนะหลายๆคนก็ใช้การลงทุนในรูปแบบเดิมๆเขาไม่มีวิธีการที่จะหาช่องทางการลงทุนรูปแบบอื่นเขาก็จะถอดใจไปแล้วก็จะจบลงอยู่แค่นั้นแต่สำหรับผมไม่ไม่ใช่ผมรู้สึกว่ามันมันไม่ควรจะจบลงแค่นั้นครับเราก็ต้องหาวิธีการที่จะไปลงทุนเพิ่มเติมนะครับในช่องทางอื่นคือพูดง่ายๆคือเราจะต้องไม่หยุดที่จะเรียนรู้ครับอันนี้เป็น keyword หลักๆเลยคือถ้าเราหยุดเมื่อไหร่เนี่ยเทคโนโลยีมันไปเร็วกว่าความรู้ของเราแน่นอน
อืม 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 อือฮึ
แล้วถ้าเราความรู้เราตามไม่ทันเทคโนโลยีเนี่ยสุดท้ายแล้วเราก็จะพลาดโอกาสอะไรหลายๆอย่างไป
ขอถามเรื่องขุดนิดนึงแล้วกัน เพราะนานๆเจอนักขุดตัวจริงครับ ตอนนี้ถ้าคนจะเข้ามาขุดเนี่ย ในมุมของคิมคิดว่ายังคุ้มไหมครับ เพราะเห็นเขาก็มีแบบขุดกันแบบใหญ่โตนะ ที่จีนก็มีใช่ไหมแบบตอนนี้โดนแบนไปไปอยู่อเมริกาอยู่โซนต่างๆของประเทศเนี่ยครับ เป็นแบบใหญ่ๆเลยอะถ้าถ้าแบบคนทั่วไปจะมาขุดจะขุดเนี่ยคิดว่ายังคุ้มไหมครับขุดบิตคอยน์เนี่ย
ผมว่าถ้าขุดบิตคอยน์เลยนะอาจจะไม่ค่อยคุ้มสำหรับคนทั่วไป
อืม
นะแม้แต่แม้แม้แต่ตัวผมเองตอนนี้ผมก็ขายเครื่องขุดทิ้งไปหมดแล้วนะ
อืม อืม
นะครับเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันมีช่องทางการลงทุนแบบอื่นที่มันที่มันง่ายและสะดวกสบายกว่าคือการการขุดบิตคอยน์เนี่ยมันไม่ง่ายนะพี่พอคือบางคนมองว่าเออแค่ซื้อเครื่องขุดมาตั้งทิ้งไว้เปิดไฟแล้วจบ
อืม ครับ อืม
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะเพราะว่าเราจะต้องมาดูแลรักษาเจ้าอุปกรณ์ตัวนี้อีกนะครับให้มันยังทำงานต่อเนื่อง
อืมฮึ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้ไหนต้องดูเรื่องของค่าไฟอีกนะครับ
อืม อืม
ก็จะต้องอย่างเช่นอาจจะต้องเปิดแอร์นะตลอดยี่สิบสี่
อืม
ชั่วโมงเพื่อให้มันยังทำงานได้แบบเสถียรนะครับหรือว่าจะเป็นเรื่องของตัวอุปกรณ์ที่ถ้าเกิดว่ามันชำรุดล่ะหรือมันเสียหายเงี้ยคุณก็ต้องไปซื้อมาเปลี่ยนอีกนะมันก็มีเรื่องเรื่องค่า
อืม อืม อืม
maintenance อะไรต่างๆซึ่งผมรู้สึกว่ามันมันยุ่งยากเกินไปสำหรับการที่เราจะลงทุนทั้งทีทำไมมันต้องวุ่นวายอะไรกับ
อืม
กับอุปกรณ์มากมายขนาดนั้นนะครับ
อืม ครับผม
ก็เลยให้น้ำหนักทางด้านการขุดบิตคอยน์เนี่ยเป็นลำดับหลังๆเลยแล้วกันสำหรับผมนะในเรื่องของการลงทุน
อืม ครับผม ทุกวันนี้ผลตอบแทนน้องคิมเนี่ยได้ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์
ในด้าน DeFi เนี่ยประมาณเกือบเจ็ดร้อยล้านบาทซึ่งผลตอบแทนในช่วงเอาแค่สามเดือนย้อนหลังละกันตัวเลขเปอร์เซ็นต์ต่อปีเนี่ยอยู่ที่ประมาณ
อืม
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี
ขออภัยที่ขัดจังหวะนะครับ อี พี นี้เนี่ยเราได้พูดคุยกับคุณคิมไปแล้วใช่ไหมครับว่าโหชีวิตเขาเนี่ยกว่าจะมามั่งคั่งร่ำรวยในวันนี้ได้เนี่ยกว่าจะมีอิสระทางการเงินได้เขาก็เป็นพนักงานประจำธรรมดาคนหนึ่งใช่ไหมล้มลุกฝ่าฟันมากมายนะครับเกือบจะเอาชีวิตตัวเองไม่รอดเหมือนกันนะส่วน อี พี หน้าห้ามพลาดเลยเราจะเจาะลึกเรื่องของ DeFi แล้วนะว่า DeFi มันคืออะไรทำเงินยังไงนะครับแล้วที่สำคัญเขาทำงานยังไงก็ถึงได้ชีวิตแบบนี้ได้นะไปเที่ยวได้ตลอดเวลาอย่างเงี้ยนะครับแล้วถ้าคุณเนี่ยอยากจะมาลงทุนในโลก DeFi ต้องทำยังไงเพราะฉะนั้นห้ามพลาด อี พี หน้ากับ The Exclusive Talk ครับ แล้วถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้เราหน่อยนะครับ จริงๆ การกดไลค์นี่เป็นผลดีทั้งสองฝั่งนะครับ เพราะว่าเราก็ได้ไลค์ใช่ไหม ส่วนคุณเองนะก็ทำให้ YouTube รับรู้ครับว่าคุณนั้นชอบเนื้อหาด้านนี้ประเภทนี้นะ มันก็จะส่งเสริมเนื้อหาแบบนี้ให้คุณดูเพิ่มขึ้นเยอะๆนะครับ แล้วก็แชร์คอนเทนต์นี้ได้ แล้วก็ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ไม่อยากพลาดเลยก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้ากับ The Exclusive Talk โชคดีครับ สวัสดีครับ